สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Teacher มิ้นนะคะ ในวิชา Art ค่ะ วันนี้ Teacher มิ้นจะพาเด็กๆ มาประดิษฐ์อะไรเอ่ย เด็กๆ มาดูกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ไปทำกันเลยค่ะ
อุปกรณ์การทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ กรรไกร ลวดกำมะหยี่สีแดงและสีเหลือง ไม้เสียบลูกชิ้น
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำลวดกำมะหยี่นะคะ สีอะไรก็ได้ที่มีที่บ้านนะคะ มาดัดเป็นรูปตัว เอ็ม นะคะ อ่า เด็กๆทำเป็นตัว เอ็ม นะคะ สองเส้นนะคะ ใครทำไม่ได้สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดัดได้นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนำทั้งสองเส้นนะคะ มาประกบกันค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำไม้นะคะ มาสอดเข้าตรงกลางนะคะ เพื่อจะทำเป็นก้านของดอกไม้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนำลวดกำมะหยี่สีเหลืองนะคะ มาพันค่ะ บริเวณข้างบนนะคะ รอบๆนะคะ พันไปให้แน่นเลยนะคะ เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยประดิษฐ์ได้นะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะคลี่ดอกกันนะคะ ค่อยๆคลี่นะคะ ค่อยๆดัดลวดนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะดอกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกของ Teacher มิ้นเป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ย สวยมากเลยนะคะ เด็กๆสามารถประดิษฐ์หลายๆดอกได้นะคะ ใช้ลวดกำมะหยี่สีอะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ
ดอกไม้ของเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยเหมือนดอกไม้ของ Teacher มิ้นไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ วันนี้ Teacher มิ้นไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ